การมอบส่งนางภาวดีวิภากรหรือตุกติกแม่นมิขึนอยู่ดานสากลจังหวัดหนองคายแห่งราชสนันนิทัยในตนํำวันที่30มิถุนายน1ศโดยมีเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเข้าออกเมืองของเราและไทยมอบส่งตามระเบียบกฎหมายของสองประเทศคนจะได้ตัวนางภาวดีมาดำเนินคดีนั้นทั้งตำรวจตรวจคนเข้าออกเมืองของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้มีการประสานสมทบกับทั้งตำรวจตรวจค้นเข้าออกเมืองแห่งราชสนันนไทยัย คือวันที่1เมิย2 0 2 1ผู่เกี่ยวได้ลักลอบเดินทางออกจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนยููเขตบริเวณบ้านหมากนาวเมืองปากนึนนครโดมเวียงจันทร์ไปยังบ้านเดืออำเภอทาอ่าอกจังหวัดหนองคายประเทศไทยเมื่อมือวันที่16มิย2 0 2 1ผู่เกี่ยวผู้ซึกโบสบายจึงไปตรวจสุขภาพอยู่ห้องหมอหนองคายผลตรวจพบว่าผููเกี่ยวติดเชือ้อโควิด -19 และได้หบการปินปัว รักษาอยู่ห้องบ่อตะเกาการพัวพันเนาะกลไกการห่วมมือเนาะก็คือดังที่เขาหู้เลยว่าถ้าพวกเขาบ่มีการห่วมมือก็บ่มีการแก้ไขง่ายอันที่หนึ่งอันที่สองเขาก็ปฏิบัติตามหลักการห่วมมือสองฝ่ายที่พวกเขาได้บันทึกได้ได้ลงนามกันเนาะอันที่สามมาแล้วมันก็คือว่าพวกเขานี่ก็คือว่าคันถึงเพิ่นได้มอบหมายให เจ้าหน้าที่ตอมอเขาของลาวกับของไทยนี่ถือว่ามีการประสานส่งทบกันจังค่อยจังค่อยแก้ไขปัญหาและกลไกการห้อมือคือแนวนี้เนาะาฉะนั้นจะขอให้พม่าประชาชนหรือซึ่งมวลชนนี้ต้องอเนื่องระมันให้มั่นใจว่าพวกเขาก็เฮ็ดหน้าที่ตามพาระบทบาทเนาะสองกระเม่นเพื่อพวกเขาก็ได้ปฏิบัติต,ตามกฎหมาย หรือว่าระเบียบการที่หวังออกสามมาก็แม่น,นกลไกการห่มูช่องฝ่ายเนาะยังค่อยได้ได้ฮับนางภาวดีหรือว่านางตุกติ๊กลกับคืนมาดําเนินไปตามขระนวนการของกฎหมายของสปปพาวเนาะเมื่อได้รับข้อมูลื้อดังกล่าวมานั่นกลุ่มตํารวจกวดคนเขาออกเมืองจึงได้มีการประสานสมทบกับตํารวจกวดคนเขาออกเมืองของไทยเพื่อน้าทรงนางภาวดีวิภากร กลับมาสาธา,ารณรัฐป,ปราธิปไตยปราชนุลาภายหลังการปิ้นตัวไฮดีฮู้ได้ว่าคำบุถกด่านแล้วก็ได้มีการเคลื่อนไหว,นเ,วนเนาะนับแต่สวรรค์นาีดเนาะทุกๆแขวงท,ที่ที่ีอยู่ใน่ามไร่ก็จะได้ได้รายงานครับคือว่ามาเคลื่อนไหวนะครหลวงฮอดฮอดนานาหลวงพับางเนาะหลังจากนั้นฮอดวันที 15, นะ่สิบห้าเนาะฮอดวันที่สิบห้าพวกเขาจึงได้มีการ ประสานสมทบกับฝ่ายไทยเนะเาะทางาทหารายแดนของไทยได้กลัวได้ราตวเวนได้คบกับคนไทยเนาะที่คำบดถึกต้องเนะเาะทางเบืองไทยก็ถือว่าได้กัดผูกเกี่ยวเนาะ,ะหลังจากนั้นวันที่สิบเนาะแล้วนี่มีนางภาวดีนี่กับคนไทยอีกคนนึ่งเนาะคำไปสมงทบกับวันที่สิบห้าคือว่า ผู้กรณีในวันที 15, ่สิบห้าคามไปท่านที่ว่า,าผู้เกี่ยวได้ไปของหมอได้ไปกวดโรงพยาบาลนี่ือว่ามีคือว่า,วาติดโควิดเนาะคือว่านักน่วงพอสมควรนั่นแหละเนาะแล้วลหลังจากนั้นก็แม่นงางภาวดีกับคนไทยอีกคนหนึ่งวันที่16หันหลังจากไปฮอมืองไทยก็ได้ไปเขา้าตรวจของหมอถือว่ามีมีเชื่อ วก,ก่อนจะทรงมอบให้ทางการลาวนั้นเจ้าหน้าที่กวดค้นเขาออกเมืองของประเทศไทยก็ได้สำเร็จการดำเนินคดีกับนางภาวดีในข้อหาเข้าเมืองทิกดกฎหมายในเมื่อมาถึงสาธาราณรัฐป,ประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจะได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนผู้เกี่ยวตามกฎหมายระเบียบการก็คือกลไกขบวนการยุติธรรม ข,ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งการกระทําของผู้เกี่ยวเม็นละเมิดกฎหมายว่าด้วยการเข้าออกและการคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประมวลกฎหมายอาญากฎหมายว่าด้วยการกันและควบคุมพยาติโตและกฎหมายระเบียบการอื่นๆที่เกี่ยวข้องภาคส่วนที่ได้รับการมอบหมายจะที่พอดดำเนินการต่างๆต่อบ้ผู้เกี่ยวตามความเหมาะสมและจะแจ้งให้แก่สังคม ัาพราบตามเวลาอันสมควร